ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพวกพี่นะคะมาจากม.6/5 นะคะ เราจะมาทำ Science Show เกี่ยวกับเรื่องพลาสติกที่กินได้ค่ะ คุณเกลลีทราบไหมคะว่ามันมีพลาสติกชนิดที่เรากินได้ด้วยนะคะ
ไม่ทราบค่ะ
โอเคค่ะแล้ววันนี้เราจะมาทำการทดลองให้ดูนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะก็จะเป็นนมสด1แก้วค่ะ แต่ว่านมสดตัวนี้นะคะ เราต้องทำการให้ความร้อนมันก็คือนำไปอุ่นในไมโครเวฟหรือว่านำไปต้มก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ เจ้าน้ำส้มสายชูนี่ลงไปค่ะ ในจำนวนที่พอเหมาะนะคะ โอเคค่ะ เราก็ทำการคนนะคะ โอเคค่ะ จะสังเกตได้นะคะว่านมของเรานะคะ จะเริ่มจับเป็นตะกอนเล็กๆๆๆๆเนี่ยค่ะ ข้างๆขอบแก้วนะคะ มองไม่เห็นเหรอคะ มันอยู่ไกลค่ะ พี่ขอโทษ โอเคค่ะ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราจะเจอตะกอนในนม มันเล็กมากเลยค่ะ เพราะว่านมเรามันมีน้อยเดี๋ยวนะคะ น้องๆเห็นไหมคะ ขอบๆเนี่ย เห็นปะมองไม่เห็นเลยเหรอ
เข้ามาดูได้นะคะ
ขยับเข้ามาใกล้ๆก็ได้ค่ะ ก็คือ ในนมเนี่ยนะคะมันจะประกอบไปด้วยโปรตีนน้ำแล้วก็ไขมันค่ะ เมื่อเราใส่น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็ให้ปฏิกิริยาความร้อนไปนะคะ ไขมันนะคะก็จะเริ่มจับตัวกันเป็นตะกอนกลายเป็นโพลิเมอร์หรือว่าพลาสติกจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งสมัยก่อนนะคะเราใช้พลาสติกจากนมเนี่ยค่ะมาทำเป็นกระดุมเสื้อ แล้วก็พวกพลาสติกอ่อนๆอย่างคลิปหนีบกระดาษนะคะ แต่ว่าสมัยนี้นะคะมีการคิดค้นเขาเรียกว่าปิโตรเลียมอะค่ะขึ้นมาใช้แทนพัสดุที่ใช้จากนมนะคะ เพราะว่าปิโตรเลียมเนี่ยมันสามารถทนทานแล้วก็ มีราคาถูกกว่านมค่ะ เราก็เลยไม่ใช้นมในการผลิตพลาสติกนะคะ ก็เลยใช้เป็นปิโตรเลียมแทนโอเคค่ะ Science Show ของพวกพี่ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ